สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราววิทยาศาสตร์กับเรานะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่เอ่อต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นมากๆ มาคุยกันครับ เป็นการค้นพบสถานะใหม่ของสสารเลยนะ ในระดับควอนตัมที่แบบไม่เคยมีใครเห็นมาก่อน
สถานะใหม่ที่ถูกค้นพบนี้ เรียกว่าฉนวนเอ็กซิตอนิกแบบสปินทริปเล็ต
ข้อมูลนี้ก็สดๆ ร้อนๆ เลยครับ มาจากงานวิจัยในวารสาร Physical Review Letters แล้วก็มีรายงานข่าวโดย SciTech Daily ด้วย เป็นงานของทีมนักวิจัยจาก University of California Irvine หรือ ยู ซี Irvine ครับผม วันนี้เราก็จะมาคุยกันมาสำรวจกันนี่แหละครับว่า ไอสถานะใหม่ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ ลักษณะพิเศษมันเป็นยังไง เขาเจอกันได้ยังไง แล้วก็ที่สำคัญเลย มันอาจจะไปเกี่ยวอะไรกับเทคโนโลยีในอนาคตได้บ้าง โดยเฉพาะเรื่องคอมพิวเตอร์ในอวกาศนี่น่าสนใจมากครับ ขนาดนักวิจัยเขาบอกเองเลยนะครับว่า สิ่งนี้เป็นของใหม่ในตัวเอง อือหือฟังแล้วก็อยากรู้เลยครับ
เรื่องใหญ่เลยค่ะในวงการฟิสิกส์นะ อืม ลองคิดถึงน้ำก็ได้ค่ะ ง่าย ๆ เลยที่เรารู้จักกันดี มันก็มีหลายสถานะใช่ไหมคะ เป็นน้ำแข็งบ้าง ของเหลวบ้าง หรือเป็นไอน้ำ อันนี้เราคุ้นเคยกันดี แต่ว่าสถานะใหม่ที่เรากำลังจะคุยกันวันนี้เนี่ยค่ะ มันมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะ แล้วก็แปลกมากๆด้วย ที่สำคัญคือมันเคยมีแค่ในทฤษฎีมาก่อนค่ะ คือนักวิทยาศาสตร์ก็คิดว่าเอ้ยมันน่าจะมีนะ แต่ว่าไม่เคยมีใครสร้างหรือว่าวัดมันได้จริง ๆ เลย จนกระทั่งงานวิจัยชิ้นนี้ออกมาเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าเป็นเรื่องที่แบบท้าทายความเข้าใจเดิมๆของเราเลยนะเนี่ย งั้นเรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่าครับ ว่าเขาไปเจอได้ยังไง ผลงานชิ้นนี้ก็อย่างที่บอกไปเป็นของทีมนักฟิสิกส์จาก ยู ซี Irvine นำทีมโดยศาสตราจารย์ลูอิส เอ จาเรกี แล้วก็มีคุณจินยูลิว นักวิจัยหลังปริญญาเอกเป็นคนเขียนหลักเลย แล้วก็เขาไม่ได้เจอมันแบบบังเอิญนะครับ คือเขาตั้งต้นจากการสังเคราะห์วัสดุชนิดพิเศษขึ้นมาเองเลย สารประกอบตัวนี้ชื่อว่า Hafnium Pentatelluride หรือ เอช เอฟ ที อี ไฟว์ ครับ
ใช่ค่ะ ประเด็นเรื่องการสังเคราะห์วัสดุเองนี่ก็น่าสนใจนะคะ คือแสดงว่าต้องเข้าใจตัววัสดุพอสมควรเลย จากนั้นกระบวนการทดลองที่ทำให้ค้นพบเนี่ย ก็ต้องต้องเรียกว่าใช้เงื่อนไขที่มันสุดขั้วมากๆ ทีมวิจัยต้องเอาตัวอย่าง เอช เอฟ ที ไฟว์ เนี่ยค่ะ ไปทดสอบในสนามแม่เหล็ก ที่มีความเข้มสูงมากๆเลยค่ะ สูงถึง เจ็ดสิบ เทสลา ซึ่งการทดลองนี้เขาทำกันที่ห้องปฏิบัติการแห่งชาติลอสอาลามอส หรือ ลานแอลที่นิวเม็กซิโก สหรัฐอเมริกาค่ะ ที่นั่นเขาก็จะมีเครื่องมือที่สร้างสนามแม่เหล็กแรงๆ แบบนี้ได้
เจ็ดสิบ เทสลา โห ฟังดูเยอะมากเลยครับ แต่พอจะเทียบให้เห็นภาพได้ไหมครับว่ามันแรงขนาดไหน แบบเทียบกับแม่เหล็กที่เราเจอกันทั่วไปแล้ว
เอ่อทำไมต้องใช้แรงขนาดนั้นเลยเหรอครับ มันบอกอะไรเราเหรอครับ
อ๋อ เป็นคำถามที่ดีค่ะ ถ้าเทียบกับแม่เหล็กติดตู้เย็นธรรมดาธรรมดาที่บ้านเรานะคะ อันนั้นแรงแค่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เทสลาเองค่ะ
โอ้โห ต่างกันเยอะเลย
ค่ะ พลังมหาศาลจริง ๆ ส่วนที่ถามว่าทำไมต้องใช้เงื่อนไขสุดขั้วแบบนี้ ก็เพราะว่าปรากฏการณ์ควอนตัมหลาย ๆ อย่างที่มันน่าสนใจเนี่ยค่ะ มันจะแสดงตัวออกมาก็ต่อเมื่ออยู่ในสภาวะที่ไม่ปกติมาก ๆ เช่น อุณหภูมิต่ำสุด ๆ หรือไม่ก็สนามแม่เหล็กแรงสุด ๆ แบบนี้แหละค่ะ ในกรณีนี้สนามแม่เหล็กแรง ๆ ก็เหมือนไปเอ่อไปบีบหรือไปกระตุ้นอิเล็กตรอนใน เอช เอฟ ที อี ไฟว์ ให้มันแสดงพฤติกรรมที่ต่างออกไปจากเดิม ซึ่งภายใต้เงื่อนไข เจ็ดสิบ เทสลานี้เองค่ะ ที่ทีมวิจัยเขาเห็นสัญญาณสำคัญ ศาสตราจารย์โจรจูรีอธิบายว่า ความสามารถในการนำไฟฟ้าของ เอช เอฟ ที อี ไฟว์ เนี่ยมันลดลงฮวบเลยค่ะ ลดลงเร็วมาก ซึ่งพฤติกรรมแบบนี้มันอธิบายด้วยทฤษฎีเก่าๆไม่ได้เลย มันเลยเป็นตัวบ่งชี้ว่าวัสดุมันเกิดการเปลี่ยนสถานะหรือที่เรียกว่า phase transition ไปเป็นสถานะควอนตัมแบบใหม่ที่แปลกๆ นี่แหละค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือต้องใช้สภาวะสุดขั้วเพื่อกระตุ้นให้มันแสดงตัวตนที่ซ่อนอยู่ออกมาสินะครับ แล้วพอเปลี่ยนสถานะไปแล้ว หน้าตามันเป็นยังไงครับ หรือพฤติกรรมมันเป็นยังไงสถานะควอนตัมใหม่ที่ว่าเนี่ย
ตามคำอธิบายในงานวิจัยนะคะ สถานะใหม่นี้มีลักษณะคล้ายๆ กับของเหลวชนิดหนึ่งค่ะ แต่ไม่ใช่ของเหลวแบบน้ำที่เราคุ้นเคยนะคะ มันเป็นเหมือนของเหลวควอนตัมที่เกิดจากการจับคู่กันเองระหว่างอนุภาคสองชนิดในวัสดุ ก็คืออิเล็กตรอนที่มีประจุลบ กับคู่ของมันที่เรียกว่า holes hole นี่ก็เหมือนตำแหน่งที่อิเล็กตรอนควรจะอยู่ แต่มันว่างไป เลยทำตัวเหมือนมีประจุบวก พออิเล็กตรอนกับโฮลมันมาจับคู่กันแน่น ๆ เนี่ยค่ะ มันก็เกิดเป็นโครงสร้างหรืออนุภาคเสมือนแบบพิเศษขึ้นมา นักฟิสิกส์เขาเรียกโครงสร้างคู่แบบนี้ว่าเอ็กซิทอนค่ะ ในสถานะใหม่นี้เอ็กซิทอนพวกนี้มันก็เคลื่อนที่ไปมาได้คล้ายๆ อนุภาคในของเหลวนะคะ
เอ็กซิทอนการจับคู่ของอิเล็กตรอนกับโฮล อืม ฟังดูก็เป็นคอนเซปต์ควอนตัมที่น่าสนใจนะครับ แต่ที่บอกว่ามันเป็นของใหม่ในตัวเอง แบบที่ศาสตราจารย์โจเรกุยว่าไว้นะครับ จุดไหนที่มันแปลกใหม่แบบไม่เคยเจอมาก่อนเลยครับ ที่บอกว่าอิเล็กตรอนกับโฮลมันหมุนทางเดียวกัน อันนี้มันมันขัดกับหลักการพื้นฐาน หรือความเข้าใจเดิมๆของเรายังไงล่ะครับ
ใช่ค่ะ จุดนี้แหละค่ะ ที่เป็นหัวใจของความแปลกใหม่เลย ก็คือคุณสมบัติทางควอนตัมอย่างหนึ่งที่เรียกว่าสปินสปินนี่ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนการหมุนรอบตัวเองของอนุภาคนะคะ แต่จริงๆ มันซับซ้อนกว่านั้นนะคะ ปกติแล้วเนี่ยในสสารหรือในเอ็กซิตอนแบบอื่น ๆ ที่เคยเจอนะคะ อนุภาคที่มาจับคู่กัน สปินมันมักจะหมุนไปในทิศตรงข้ามกัน นึกภาพเหมือนเฟืองสองอันขบกันแล้วหมุนสวนทางกันนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ว่าในสถานะใหม่ที่เจอใน เอช เอฟ ที อี ไฟว์ นี้ค่ะ ทั้งอิเล็กตรอนและโฮลที่จับคู่กันเป็นเอ็กซิตอนเนี่ย สปินมันดันหมุนไปในทิศทางเดียวกัน
ฮะ จริงเหรอครับ
จริงค่ะ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีใครสังเกตเห็นมาก่อนเลย ในสสารประเภทนี้ มันขัดกับที่ทฤษฎีเดิมๆเคยบอกไว้ว่า สภาวะที่พลังงานต่ำสุดควรจะเป็นแบบสปินตรงข้ามกัน นี่นะคะคือความใหม่จริง ๆ ของมัน แล้วก็มีข้อมูลจากทฤษฎีเสริมมาด้วยนะคะว่า ถ้าเรามีสสารสถานะนี้อยู่จริง ๆ เนี่ย มันจะเรืองแสงได้เองด้วย เป็นแสงที่มีความถี่สูงมากๆค่ะ คล้ายๆ วัสดุเรืองแสงบางชนิด แต่กลไกมันจะต่างออกไป
โห ทั้งอิเล็กตรอนทั้งโฮสปินทางเดียวกัน แถมยังเรืองแสงได้อีก ตามทฤษฎีนะครับ ฟังดูเหมือนหลุดไปในโลกควอนตัมที่แบบเหนือจินตนาการขึ้นเรื่อย ๆ เลยนะครับ แล้วพอมีคุณสมบัติแปลก ๆ แบบเนี้ย โดยเฉพาะเรื่องสปินหมุนทิศเดียวกันเนี่ย มันมันจะนำไปสู่อะไรได้บ้างครับ ในทางปฏิบัติมีนัยยะอะไรซ่อนอยู่ไหมครับ
ประเด็นนี้ อืม เปิดความเป็นไปได้ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ การที่อิเล็กตรอนกับโฮลในคู่เอ็กซิตอนมันมีสปินชี้ไปทางเดียวกันเนี่ยนะคะ มันอาจจะปูทางไปสู่การควบคุมหรือใช้ประโยชน์จากสปินของอนุภาคได้โดยตรงเลย แทนที่เราจะควบคุมแค่ประจุไฟฟ้า หรือการไหลของอิเล็กตรอนที่เป็นกระแสไฟฟ้าเหมือนในอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทุกวันนี้
เดี๋ยวนะครับ การใช้สปินแทนประจุ หมายความว่าเราอาจจะมีวิธีส่งข้อมูลหรือประมวลผลแบบใหม่ ที่ไม่ได้ใช้กระแสไฟฟ้าวิ่งไปวิ่งมาหรอกครับ แล้วแล้วมันดีกว่าเดิมยังไงครับ
ใช่ค่ะ มีความเป็นไปได้แบบนั้นเลย แนวคิดนี้มันอยู่ในขอบเขตของเทคโนโลยีที่เรียกว่า Spintronics ก็ย่อมาจาก Spin Transport Electronics มาค่ะ เป้าหมายก็คือสร้างอุปกรณ์ที่ทำงานโดยการควบคุมสถานะสปิน อย่างเช่นสปินชี้ขึ้น หรือสปินชี้ลง แทนที่จะควบคุมแค่ว่ามีประจุหรือไม่มีประจุ ข้อดีสำคัญที่เขาคาดหวังกันนะคะ ก็คืออุปกรณ์ Spintronics เนี่ยอาจจะใช้พลังงานน้อยกว่าอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบเดิมๆ มากๆ เลยค่ะ
อ๋อ ประหยัดพลังงานกว่า
ใช่ค่ะ เพราะว่าการจะพลิกหรือเปลี่ยนทิศทางสปินเนี่ย โดยทั่วไปแล้วมันใช้พลังงานน้อยกว่า การเคลื่อนย้ายประจุไฟฟ้าเยอะๆ เพื่อสร้างกระแส การค้นพบวัสดุที่แสดงพฤติกรรมสปินแปลกๆ แบบ เอช เอฟ ที อี ห้า ในสภาวะนี้ ก็อาจจะเป็นกุญแจสำคัญนะคะ ในการพัฒนาอุปกรณ์สปินโทรนิกส์หรืออุปกรณ์ควอนตัมอื่นๆ ในอนาคตที่ทั้งเร็วและประหยัดพลังงานนะคะ
สปินทรอนิกส์ อุปกรณ์ประหยัดพลังงาน โห ฟังดูมีประโยชน์มากเลยครับ โดยเฉพาะยุคนี้ที่เราก็พยายามลดใช้พลังงานกันอยู่ นี่เป็นศักยภาพที่น่าตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ค่ะ แต่ว่าคุณสมบัติที่อาจจะน่าทึ่งจริง ๆ ที่ทำให้หลายคนจับตามองมาก ๆ เลย อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะ ที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือจากการทดลองและวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ ทีมวิจัยเขาพบว่าสสารควอนตัมในสถานะใหม่นี้ มันมีความทนทานต่อรังสีอย่างน่าประหลาดใจมากค่ะ
ทนรังสี
ใช่ค่ะ คือมันแทบจะไม่ได้รับผลกระทบจากรังสีใด ๆ เลย ซึ่งอันเนี้ยต่างกันแบบฟ้ากับเหวเลยนะคะ กับพวกวัสดุสารกึ่งตัวนำหรือชิปอิเล็กทรอนิกส์ทั่วไป ที่เรารู้กันดีว่ามันอ่อนไหวต่อรังสีมาก โดยเฉพาะรังสีพลังงานสูงๆในอวกาศเนี่ยค่ะ โดนเข้าไปทีนี้วงจรเสียหายหรือทำงานผิดพลาดได้ง่าย ๆ เลย
เดี๋ยวนะครับ ไม่ได้รับผลกระทบจากรังสีเลย หมายความว่าต่อให้เอารังสีแรงๆมายิงใส่ มันก็ยังเฉยๆทำงานได้ปกติอย่างนั้นเหรอครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนี่มันโอ้โหสุดยอดมาก
จากผลการทดลองเบื้องต้นนะคะ มันชี้ไปทางนั้นเลยค่ะ ซึ่งถ้าคุณสมบัตินี้มันได้รับการยืนยัน แล้วก็ศึกษาเพิ่มเติมอีกนะคะ มันจะมีความหมายแบบโอ้โห ยิ่งยวดเลย ลองนึกภาพเชื่อมโยงไปถึงการสำรวจอวกาศดูสิคะ
ครับครับ
หนึ่งในความท้าทายใหญ่ ๆ เลยก็คือรังสีในอวกาศเนี่ยแหละค่ะ ทั้งรังสีคอสมิก รังสีจากดวงอาทิตย์ที่มันรุนแรงมากนอกโลกเรา มันอันตรายทั้งกับนักบินอวกาศ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้วย โดยเฉพาะภารกิจยาวๆ อย่างเช่นไปดาวอังคารที่ SpaceX เขากำลังวางแผน หรือภารกิจที่ไปไกลๆนะคะ คอมพิวเตอร์ เซ็นเซอร์ต่างๆ บนยาน ต้องทำงานได้ดีเป็นเวลานานๆ ท่ามกลางรังสีพวกนี้ ศาสตราจารย์โจรีกีถึงกับให้ความเห็นเลยนะคะว่า ถ้าเราอยากได้คอมพิวเตอร์ในอวกาศที่มันทนทน ใช้งานได้นานๆ โดยไม่พังเพราะรังสีเนี่ย วัสดุหรือสถานะของสสารแบบใหม่นี้อาจจะเป็นคำตอบหนึ่งก็ได้ค่ะ
โอ้โห เข้าใจเลยครับ เห็นภาพชัดขึ้นมากเลย สรุปก็คือจากคุณสมบัติที่เจอเนี่ย เราอาจจะได้เห็นทั้งเทคโนโลยีประหยัดพลังงานบนโลกอย่าง Spintronics แล้วก็อาจจะไปช่วยสร้างคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่มันอึดมากๆสำหรับใช้ในอวกาศในอนาคตด้วยใช่ไหมครับ
ศักยภาพ สอง ด้านนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างชัดเจนเลยค่ะ จากคุณสมบัติที่เจอตอนนี้ คือด้านพลังงานกับด้านความทนทานในอวกาศ แต่ว่าแน่นอนค่ะ นี่มันเพิ่งเป็นก้าวแรกของการค้นพบเอง นักวิจัยเองเขาก็ยอมรับนะคะว่ายังมีความลับอีกเยอะเลยที่ซ่อนอยู่ในสถานะควอนตัมใหม่นี้ เขาก็กำลังวางแผนทดลองเพิ่ม เพื่อจะทำความเข้าใจมันให้ลึกกว่านี้ แล้วก็ยังไม่รู้จริง ๆ ค่ะว่ามันจะนำไปสู่ความเป็นไปได้อื่น ๆ ที่เรายังคาดไม่ถึงอีกหรือเปล่าในอนาคต อาจจะมีแง่มุมหรือการประยุกต์ใช้ที่เรายังนึกไม่ถึงซ่อนอยู่ก็ได้นะคะ
ครับ เป็นเรื่องที่ต้องติดตามกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ สรุปการสำรวจของเราในวันนี้ เราก็ได้ทำความรู้จักกับการค้นพบสถานะควอนตัมใหม่ล่าสุดนะครับ ในวัสดุ Hafnium Pentatelluride หรือ เอช เอฟ ที อี ห้า ซึ่งมันจะเผยตัวออกมาภายใต้เงื่อนไขพิเศษ ก็คือสนามแม่เหล็กที่แรงมากๆ สถานะใหม่นี้มันโดดเด่นตรงที่มีเอ็กซิตอนที่อิเล็กตรอนกับโฮลมีทิศทางการหมุนหรือสปินไปทางเดียวกัน
ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเจอมาก่อนเลย แล้วก็ที่สำคัญมากๆ คือ มันดูเหมือนจะทนทานต่อรังสีได้อย่างน่าทึ่งด้วย
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งคุณสมบัติเหล่านี้เองที่มันชี้ให้เห็นถึงศักยภาพที่น่าจับตามองมาก ๆ ใน สอง ทางหลัก ๆ นะคะ คือการพัฒนาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ยุคหน้าอย่างสปินทรอนิกส์ที่อาจจะทำให้อุปกรณ์ประหยัดพลังงานลงมาก ๆ กับอีกทางก็คือการสร้างคอมพิวเตอร์หรือชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ที่มันทนทานเป็นพิเศษ เหมาะสำหรับใช้งานในสภาพแวดล้อมสุดขั้วอย่างในอวกาศ ซึ่งอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญเลยนะคะสำหรับภารกิจสำรวจอวกาศไกล ๆ ยาว ๆ ต่อไป
ขอบคุณสำหรับข้อมูลแล้วก็การวิเคราะห์ที่เจาะลึกมาก ๆ เลยครับวันนี้ทำให้เห็นภาพรวมและความสำคัญของการค้นพบครั้งนี้ชัดเจนขึ้นมากเลยครับ
ยินดีค่ะ แล้วก็เอ่อก่อนจะจบการสำรวจของเราวันนี้นะคะ อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองไปคิดกันต่อสักนิดนึงค่ะ การที่เราค้นพบสถานะพื้นฐานของสสารแบบใหม่ ที่แบบไม่เคยมีใครรู้จักหรือคาดคิดมาก่อนเลยแบบเนี้ยมันอาจจะส่งผลกระทบต่อความเข้าใจของเรา เกี่ยวกับธรรมชาติ เกี่ยวกับกลไกของจักรวาลในระดับที่มันลึกกว่าที่เราคิดได้มากน้อยแค่ไหนคะ มันอาจจะเป็นเหมือนกุญแจดอกแรกที่จะไขประตูนำเราไปสู่มิติใหม่ของความรู้ทางฟิสิกส์ หรืออาจจะนำไปสู่การพัฒนาเทคโนโลยีในรูปแบบที่ปัจจุบันเรายังจินตนาการไปไม่ถึงเลยก็ได้นะคะ การตั้งคำถามแล้วก็การค้นหาคำตอบเหล่านี้ต่อไปเนี่ยแหละค่ะ คือหัวใจสำคัญที่ขับเคลื่อนวงการวิทยาศาสตร์ให้ก้าวไปข้างหน้าอยู่เสมอค่ะ